วันเคียดแค้นเหตุการณ์ที่ฝังอยู่ในใจชาวลาว การสังหารโหดที่ท่าแขกที่ทำให้แม่น้ำโขงกลายเป็นสีแดง เหตุการณ์ที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตถึง 3,000 ศพ จุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อสถาปนาเป็นสปป.ลาว สวัสดีครับคุณผู้ชม เรื่องเล่านาคาในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนรอยไปศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวนะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าครั้งหนึ่งเมืองท่าแขก ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนด่านเขตของนครพนมเนี่ยเคยมีเหตุการณ์รุนแรงครั้งหนึ่งที่ชื่อว่าวันเคียดแค้น ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ประชาชนชาวสปป.ลาวเสียชีวิตไปถึง 3,000 คน ซึ่งเรื่องราวของวันเคียดแค้นนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันในเรื่องเล่านาคาวันนี้ครับ วันเคียดแค้นถือเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของชาวสปป.ลาว โดยเฉพาะกับชาวลาวที่อยู่ในเมืองท่าแขก โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2489 เหตุการณ์นี้ถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของชาวสปป.ลาว ที่เปรียบเสมือนการสังหารหมู่ หรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้เลยทีเดียว เพราะความรุนแรงในวันนั้นที่กองกำลังทหารของฝรั่งเศสกระทำต่อชาวลาว เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 3,000 คนเลยทีเดียว ซึ่งแม้วันเวลาจะล่วงเลยผ่านมากว่า 77 ปีแล้ว แต่ก็เป็นบาดแผลที่ชาวลาวส่วนใหญ่ยากที่จะลืมลงไปได้ และก่อนที่เรื่องเล่านาคาจะเจาะลึกลงสู่รายละเอียดเรื่องราวความเป็นมาของวันเคียดแค้นนะครับ ผมก็ต้องเล่าเรื่องราวเท้าความไปในอดีตซะก่อนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสปป.ลาวกับประเทศฝรั่งเศส ซึ่งในอดีตเนี่ยสปป.ลาวเคยตกเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสมาก่อน นี่แหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ก่อให้เกิดความรุนแรง และในเวลาต่อมาจึงเกิดโศกนาฏกรรมในวันที่ 21 มีนาคม 2489 หรือที่เรียกว่าวันเคียดแค้นนั่นเองครับ โดยเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 24 และช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 25 ประเทศฝรั่งเศสเริ่มให้ความสนใจที่จะขยายอำนาจเข้ามาสู่ดินแดนในแถบลุ่มแม่น้ำโขง เพื่อหาทางเข้าถึงดินแดนตอนใต้ของจีน โดยมีแผนที่จะทำการเปิดตลาดการค้าแห่งใหม่เพื่อแข่งขันกับอังกฤษ โดยฝรั่งเศสสามารถยึดเวียดนามได้ทั้งประเทศในปีพ.ศ. 2426 กระทั่งขยายอำนาจมาถึงลาว รวมไปถึงดินแดนบางส่วนของสยาม หรือประเทศไทยที่ต้องยกให้เจ้าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศสไปครอบครอง กระทั่งในเวลาต่อมาดินแดนลาวทั้งหมดก็เปลี่ยนไปตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของประเทศฝรั่งเศส จากการใช้เล่ห์เหลี่ยมของโอกุสปาวี กงสุลฝรั่งเศส โดยการใช้เรือรบมาปิดอ่าวไทยเพื่อบังคับให้ยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง รวมทั้งดินแดนอื่นๆ ทำให้นับแต่นั้นลาวถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีน ภายใต้การปกครองของเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสในปีพ.ศ.
2436 วันเวลาล่วงเลยมาจนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นได้ทำการยึดครองดินแดนอินโดจีนทั้งหมด กระทั่งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ลาวก็ยังตกอยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพฝรั่งเศส ซึ่งเป็นการตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสที่ไม่มีความแข็งแกร่งเหมือนเช่นในอดีตอีกต่อไป
กล่าวคือฝรั่งเศสในตอนนั้นนะครับ เปรียบได้กับว่าสูญเสียการเป็นเจ้าแห่งอาณานิคมในย่านนั้น ซึ่งเป็นผลพวงจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งทำให้ฝรั่งเศสเสียอำนาจลงไปนะครับ แต่ถึงกระไรก็ตามฝรั่งเศสก็ยังไม่สูญเสียความต้องการที่จะยึดสปปลาวเป็นอาณานิคมของตัวเอง ซึ่งเนี่ยแหละครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ฝรั่งเศสบุกเข้าโจมตีลาวในวันที่ 21 พฤษภาคม 2489
ในขณะนั้นกองกำลังต่างๆในลาวได้ร่วมกันจัดตั้งกำลังพลปกป้องลาวกันอย่างสุดความสามารถไม่เว้นกระทั่งเมืองท่าแขกซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ถูกฝรั่งเศสบุกถล่มอย่างหนักทำให้คณะบัญชาการทหารและคณะรับผิดชอบรักษาตัวเมืองท่าแขกนำโดยท่านประธานสุภานุวงศ์เจ้าสุภานุวงศ์ ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดได้นำกำลังพลติดอาวุธของชาวลาวและเวียดนามบุกเข้าต่อสู้กับกองทัพฝรั่งเศส ซึ่งแม้กองกำลังติดอาวุธของชาวลาวในเมืองท่าแขกจะไม่สามารถต้านกองทัพฝรั่งเศสที่มีความแข็งแกร่งและอาวุธที่ทันสมัยกว่าเอาไว้ได้แต่ก็ได้ทำการต่อสู้และป้องกันเมืองท่าแขกอย่างสุดความสามารถไม่เว้นแต่ตัวท่านประธานสุภานุวงศ์เจ้าสุภานุวงศ์ ก็ยังถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยเช่นกัน เพราะว่าการเข้ายึดครองเมืองท่าแขกของฝรั่งเศสหาใช่การเข้ายึดครองในฐานะเจ้าอาณานิคมเพียงอย่างเดียว กองทัพฝรั่งเศสได้กระทำความรุนแรงต่อชาวลาวที่อาศัยอยู่ในเมืองท่าแขกจนเกิดเป็นโศกนาฏกรรมที่ได้รับการบันทึกเอาไว้ดังนี้มีการฆ่าสังหารผู้บริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวกับกองทัพหรือกองกำลังปกป้องลาวอย่างเด็กผู้หญิงคนแก่อย่างโหดเหี้ยมด้วยการใช้กระบี่แทงหญิงที่ตั้งครรภ์จับเด็กที่ยังมีชีวิตมัดใส่กระสอบป่านโยนลงแม่น้ำโขงมีการนำร่างผู้เสียชีวิตมาทิ้งในแม่น้ำโขงเป็นจำนวนมากว่ากันว่าในตอนนั้นแม่น้ำโขงกลายสภาพเป็นสีแดงเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังมีการนำผู้บริสุทธิ์ไปใส่ไว้ในครกมองและตำจนร่างแหลกละเอียดกราดยิงผู้บริสุทธิ์อย่างโหดเหี้ยมไม่เว้นกระทั่งผู้บริสุทธิ์ที่พยายามหนีเอาตัวรอดด้วยการแล่นเรือข้ามไปที่ฝั่งจังหวัดนครพนม ก็ถูกยิงถูกสังหารขณะนั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงหรือในบ่อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็มีร่างที่ไร้วิญญาณของชาวเมืองท่าแขกถูกนำมาทิ้งไว้ในบ่อแห่งนี้เป็นจำนวนมากด้วยเช่นกันครับ
และด้วยเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเมืองท่าแขกและเมืองอื่นๆทั่วทั้งประเทศลาวนะครับในครั้งนั้นก่อให้เกิดกระแสคลื่นการปฏิวัติชาติซึ่งนำไปสู่การปลดปล่อยประเทศอย่างสมบูรณ์จนถึงการสถาปนาประเทศขึ้นเป็นสปป.ลาวในวันที่ 2 ธันวาคม 2518 นั่นเองครับ
ก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นสร้างบาดแผลที่เจ็บปวดของชาวลาวทั้งประเทศ รวมถึงชาวท่าแขกเป็นอย่างมากทำให้ในช่วงแรกของการฤำลึกเหตุการณ์ที่เกิดชาวลาวเรียกขานวันนี้ว่า 21 มีนาคม วันเคียดแค้น กระทั่งในเวลาต่อมา ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นวันผู้เสียสละร่างกายและเสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติ โดยทุกวันที่ 21 มีนาคมของทุกปีจะมีการจัดงานรำลึกขึ้นในหลาย ๆ จุดของสปป.ลาว รวมไปถึงบริเวณหอไหว้จารึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สมรภูมิรบป้องกันตัวเมืองท่าแขกด้วยเช่นกันครับ
และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวของวันเคียดแค้น หรือที่รู้จักกันในนามว่าวันของผู้เสียสละร่างกายและเสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติ กับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับชาวสปปลาวเมื่อ 77 ปีที่แล้ว ทางนี้ทางรายการเรื่องเล่านาคาก็อยากจะแสดงความเสียใจกับผู้ที่ได้สูญเสียไปในวันนั้นนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีโอกาสเดินทางไปยังฝั่งของเมืองท่าแขกเนี่ยผมก็อยากจะให้เดินทางไปชมความสวยงามของเมืองนี้ รวมไปถึงไปศึกษาประวัติศาสตร์อันสำคัญของชาวสปปลาวกันได้นะครับ
เลขเด็ด อาจารย์อิทธิโชคนาคา เพียงคุณผู้ชมกดหยุดได้เลขไหน เลขนั้นอาจจะเป็นเลขนำโชคของคุณ